ครับ สวัสดีครับ พบกับเกษตรรักปลูกอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มา กับบรรยากาศฝนตกปรอยๆครับ รัฐบาลเรียกว่าฝนตกรินครับ ตกริน ฝนริน ในเมืองหลวง เมื่อกี้เพิ่งเก็บ เห็ดเสร็จครับ กะว่าจะถ่ายคลิปซะหน่อย ฝนก็ตกมาอีกรอบครับ ยังไม่ได้ถ่าย ตอนนี้ก็ออกมาอีกรอบนึง เดี๋ยวจะพามาดู ถั่วฝักยาวครับ ปลูกในกระถาง ช่วงนี้ก็พายุเข้าพอดีครับ พายุเข้า ช่วงนี้ก็จะถ่ายทำคลิปอะไรก็ลำบากหน่อยครับ จะไปสวนก็ไม่ได้ เดี๋ยวเราให้พายุไปก่อนครับ ฝนตกแบบนี้ก็นึกถึง บรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับ นึกถึงบ้านต่างจังหวัดครับ ฝนตกรินรินเหมือนกับ เพลง ฝนรินในเมืองหลวงนะครับ บรรยากาศฝนรินแบบนี้นึกถึงเพลงนี้ครับ ฝนตกรินรินหอมกลิ่นดิน กลิ่นไอฝน จากบ้านนา มาดน สิเป็นจังใดเนาะป่านนี้ ฝนย้อยลงมาท้องไร่ท้องนาหญ้าเขียวขจี ดอกไม้ไฟผักติ้วกูดจี หอดมือนี้ไผสิสนใจ นอแนวอีสาน มาหางานในเมืองหลวง เสี่ยงโชคเดินตามดวง มันแมงระงำอยู่บินตามแสงไฟ บางก็โชคดี มีงานทำได้เงินกลับไป บางคนสู้จนแพ้พ่าย เมื่อบ่ได้อยู่ไม่มีหวัง ประมาณนี้ครับ <laughs> เอา ร้องพอ ให้หายคิดถึงบ้านเฉยๆครับ เดี๋ยวร้องเยอะกว่านี้ เขาจะ ฟ้องเอาครับ ไม่ใช่ฟ้องว่าลิขสิทธิ์ครับฟ้องร้องเพี้ยน <laughs> ก็ออกมา พูดคุยบรรยากาศ ฝนตกรินครับ ฝนปล่อยๆ พายุเข้านะครับ จะทำคลิปอะไรก็ลำบากครับตอนนี้ นี่ถั่วฝักยาวก็ลงไว้ เพิ่งลงไว้ครับ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรต่อ ฝนก็ ตกทุกวันเลยครับ โรงเห็ดของเราก็ ตากฝนโดนฝนเหมือนกันครับ เก็บเห็ดก็ลำบากเหมือนกันครับฝนมาทุกวันเลย เดี๋ยวเอาบรรยากาศให้ดูกัน เพลินๆครับ เดี๋ยวเรา ค่อยไปแบบ จริงจังกับเกษตรครับ <laughs> เอาแบบ คลายเครียดบ้างจริงจังบ้างครับ ทำเกษตรก็ไม่ต้องเครียดตลอดก็ได้นะครับไม่ต้องวิชาการเยอะก็ได้ เราก็ นอกเรื่องบ้างครับ คนทำเกษตรทำเป็นเกษตรกรก็ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะ ใช้ชีวิตแบบเครียดๆลำบากครับก็มีช่วงผ่อนคลายสบายใจบ้างครับ เราอย่าไปเครียดครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุขครับ ครับวันนี้ก็ มาแบบสั้นๆเหมือนกันครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ นี่ก็ไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวฝนจะมา